สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่า องค์นี้เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ หลายท่านมองเป็นองค์หลวงสิทธิ์เนี่ยไม่ไม่ใช่องค์หลวงสิทธิ์นะครับองค์นี้ เป็นองค์ของหลวงวิจารณ์ในยุคปลายนะครับ องค์นี้พิเศษหน่อยก็คือตรงนี้มีมีเนื้อ เรียกว่าเนื้อดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะ พ่อใหญ่มหาจะให้ดูใกล้ๆทั้งหมดทั้งปวงนี้ประวัติความเป็นมาของมวลสารเหล่านี้กล่าวไว้แล้วในช่องมหาส่องพระบ้านนะครับ เพื่อนสมาชิกมีเวลาก็ลองเข้าไป search ดู ลองเลื่อนหาดูนะครับมีเป็นพันๆคลิปนะพ่อใหญ่มหากล่าวไว้แล้ว แต่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองมีจริงนะตอนนี้ยังดูไกลๆก็ยังขมุกขมัวนะ ดูใกล้ๆก็จะเห็น ส่วนวรรณะสีอย่างเงี้ยเรียกว่าสีเมล็ดพิกุลแห้งนะ สีเมล็ดพิกุลแห้ง หนึ่งในสีที่ครูตรียมประวัติได้กล่าวไว้บรรดาสมเด็จวัดระฆังมีหลากหลายยี่สิบสองสีนะหรือยี่สิบสองวรรณะนะเมล็ดพิกุลแห้งก็หนึ่งในนั้นนะเราจะเห็นฐานเนี่ยฐานสิงห์เนี่ยค่อนข้างคมนะเพื่อนๆเนี่ยคมเนี่ยด้านบนนี้ก็ slope ขึ้นไปเห็นไหมครับด้านล่างก็ slope ลงมานะท่านจึงดูแล้วคมเห็นไหมเนี่ยด้านล่างนี่ท่าน slope ลงมานะอย่างเงี้ยด้านบนก็ slope ขึ้นไปภาษาพระท่านเรียกว่าเป็นคมขวานนะนะเห็นไหมครับนี่ไหล่ตกทั้งสองข้างวงแขนก็จะโค้งงอเห็นไหมครับเกศก็จะจดที่ซุ้มระฆัง องค์นี้ไม่ได้พาดผ่านนะเป็นการแทงทะลุขึ้นไปแทงทะลุซุ้มระฆังเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะในยุคปลายนะครับนี่คือด้านข้างดูด้านหลังนะเนี่ยเพื่อนๆด้านหลังครูบาอาจารย์ก็ให้สังเกตนะเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขอบตรงนี้เขาจะไม่คมนะถ้าคมนะคมแล้วตึงนั้นก็ระวังระวังไว้เขาก็จะออกแนวธรรมชาติอย่างนี้นะก็จะมนๆทื่อๆนะยุบแยกแตกพองามนะเนี่ยดูด้านข้างดูด้านหน้าให้เพื่อนๆได้ดูให้ดูกล้องขยายกันแบบใกล้ๆบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงก็เวลาเราดูเราศึกษาแล้วก็พยายามนะ พยายามอิงอิงหลัก องค์ความรู้นะ เราเราอย่าไปฟังมานะเพื่อนๆ เราอย่าไปฟังประมาณว่าแบบเชื่อมจิตไม่ได้นะครับ <laughs> เชื่อมจิตนั้นไม่มาไม่มีไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกนะ เป็นคำพูดกันแบบ กลุ่มก้อนหวังลาภยศสรรเสริญแก้วแหวนเงินทองเท่านั้นเองนะ เราอย่าไป อย่าไปติดอย่าไปตามนะ อย่าไปใส่ใจนะเป็น กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแหละครับที่ เอาพระธรรมคำสั่งสอนมา หวังลาภยศเท่านั้นเองนะ ถ้าเราเข้าใจ หลักคำสอน เราจะไม่ ไปติด ในกลุ่มเหล่านี้นะเพื่อนสมาชิกเหมือนพระสมเด็จเวลาเราศึกษาเราก็อย่าไปติดในสมาคมดังสถาบันเด่นอะไรพวกนี้ <laughs> ฟังด้วยหูเนี่ยจบเลยนะเราต้องดูด้วยตา ดูด้วยตาเนื้อเราตาในเราก็ต้องสัมผัสศึกษาเล่าเรียนวิเคราะห์แยกแยะวัฒนธรรมชุมชนความเชื่อประเพณี ผู้คนในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเช่นไรนะ นั่นแหละแล้วเราก็มา ศึกษากับองค์จริงเนี่ยเพื่อนๆดูองค์นี้นะ เราดูระยะไกลก่อนเห็นไหมครับเนี่ยองค์นี้ เมล็ดพิกุลแห้งเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆสมาชิก ที่เราเห็นเนื้อเนื้อท่านอย่างเงี้ยเป็นหลุมเป็นรู เมื่อภาษาพระท่านก็เรียกว่าผิวดวงจันทร์นะนะ เคยได้ยินไหมครับผิวดวงจันทร์ สมเด็จวัดระฆังผิวเหมือนผิวดวงจันทร์หรือหนักมาหน่อยก็ผิว ผิวผลมะกรูดนะ เพื่อนๆลอง ไปหยิบผลมะกรูดที่ครัวเรามาดูนะก็เป็นลักษณะอย่างนี้ หรือหนักมาหน่อย <laughs> ครูบาอาจารย์บางท่านก็เปรียบเปรยว่าเหมือนผิวคางคกว่าอย่างนั้นนะ เหมือนผิวคางคกท่านว่าอย่างนั้น เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเนี่ยที่เราเห็นนี่คือเม็ดพระธาตุนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เม็ดพระธาตุนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะทีนี้ดูไกลๆดูไกลๆประมาณนี้แล้วก็จะให้ดูใกล้ๆนะเป็นเช่นไรนะ ดูใกล้ๆเม็ดพระธาตุ ดูซิว่าเป็นยังไง เนี่ยเป็นไงเพื่อนสมาชิกโอ้โหเป็นแก้วเลยนะเหมือนแก้วนะ หินศิลาที่คุณนั่นแหละครับแต่ว่า ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกว่า เม็ดพระธาตุนะเนี่ย เห็นไหมครับ โดดเด่นนะโดดเด่น ก็แปลกอะนะ ท่านมายังไงนะในบรรดาเนื้อมวลสารที่เป็นปูนเปลือกหอยเนี่ย มีหินงอกขึ้นมาเหมือนกับ เม็ดพระธาตุอย่างเงี้ยมันก็แปลกมหัศจรรย์นะ แล้วก็มาดูที่พระยมหาบอกข้างต้น ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสระดินหลักเมืองเนี่ยเห็นไหมครับนี่อันนี้เป็นเป็นเป็นดินนะเป็นก้อนดินนะ เนี่ย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ โอ้โหคุณพระคุณเจ้าเลยนะดูอย่างเงี้ย ดินน่ะดินเจ็ดโป่งอ่ะนะดินเจ็ดป่านะ ดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองเนี่ยเห็นไหมครับ ก้อนเบ้อเริ่มเลยนะครับดูอีกที่หนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ยดูอีกด้านข้างนะ อันนี้คือปูนเปลือกหอยนะที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะ ซีกนี้ปูนเปลือกหอย นี่คือ ปูนเปลือกหอยนะครับซีกนี้นี่คือดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับตรงนี้ อันนี้คือเม็ดแดงเห็นไหมครับนี่คือเม็ดแดง นี่คือเม็ดแดงนะครับ เพื่อนสมาชิกดูด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูพระอุระ นี่ก็เป็น เม็ดพระธาตุนะครับผุดขึ้นมาที่กลางพระอุระเลยนะครับ นี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดง เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ดู ต้นแขนท่านเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือแขนนี่คือ เหมือนกับ เล่นกล้ามนะ ตรงไหล่จะคอดลงนิดหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย ดูเนื้อด้านในต้องก็จะม้วนมุดเข้าไปด้านในอย่างนี้นะครับ นี่ก็ ที่เห็นอยู่นี่คือ เม็ดพระธาตุนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่คือ เม็ดเหล็กไหลไพดำนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยคือ สีของเมล็ดพิกุลแห้งนะ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย งดงามมากนะครับองค์นี้ดู ดูผิวท่านนะครับเนี่ย เหมือนผิวดวงจันทร์นี่แหละเพื่อนๆที่มานะ ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเปยผิวดวงจันทร์ก็นี่แหละครับ ความงาม ให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง อันนี้ชัดเลยนะครับผิวดวงจันทร์เนี่ย แต่ที่เราเห็นเป็นเม็ดนี้นะ เม็ดนี้ก็คือ เป็น พระสมกอกำแพงนะเพื่อนสมาชิก เนี่ย องค์ลักษณะที่มีผิวดวงจันทร์เนี่ยตามตำนานที่กล่าวไว้ก็คือช่วง ปี สองพันสี่ร้อยสิบหก นะปีละกาหาใหญ่อะ สมัยนั้นนะหลังจากเจ้าพระคุณสมเด็จท่านมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะ หลังจากนั้นมาก็กลางปี สองพันสี่ร้อยสิบหก เนี่ยเกิดโรคหาขึ้น นะชาวบ้าน ก็ฝันว่า ฝันเห็นพระหลวงตาแก่ๆนะใส่จีวรคร่ำคร่ามาบิณฑบาตแล้วก็มาบอกว่า ให้เอาพระที่ให้ไปเนี่ยมาแช่น้ำเอามาดื่มเอามากินชรูปร่างกายชโลมผิวพรรณ พอตื่นขึ้นมาก็โซเรกันว่าเป็นใครกันหนอหลวงตาแก่ๆใส่จีวรคร่ำคร่าเนี่ย ก็ชรอยจะเป็นสมเด็จท่านแน่นอนก็นำมาแช่น้ำ ดื่มกินชโลมร่างกายก็หายจากโรคหาขึ้นในยุคนั้นนะตำนานก็กล่าวไว้เช่นนั้นนะ เพื่อนๆดู เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับนี่ งามมากนะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับเนี่ยดูดูด้านข้าง อันนี้เรียกว่าบ่อน้ำตานะ เนี่ยบ่อน้ำตา เม็ดแดงนะครับพระสมกอกำแพงเนี่ย ที่พระยมหาชี้นี่นะครับ เม็ดแดงนะครับนี่เม็ดแดง นี่คือด้านข้าง เนี่ยดินเจ็ดโป่งนะดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลังเมืองเป็นก้อนดินนะครับเนี่ยอยู่ในท่ามกลางปูนเปลือกหอยนี่เห็นชัดเด่นสง่าเลยนะครับองค์นี้ บ่อน้ำตานะครับนี่เห็นไหมครับ โบราณเรียกว่าบ่อน้ำตา นี่คือด้านข้างนะครับ เพื่อนๆสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ